นี่เจ้าว่ายังไงล่ะ เราควรจะไปหาเขาดีหรือไม่กัน เรื่องนั้นก็ต้องไปอยู่แล้วสิ มันเป็นประโยชน์กับเรามากเลยนะ แต่ว่าการทำเช่นนั้นจะไม่เรียกว่าเป็นการทรยศต่อสำนักดาราอย่างนั้นเหรอ และอีกอย่างที่สำคัญท่าทางของเขานั้นดูจะเป็นคนอารมณ์ร้ายใช่ย่อยนะนั่น ไอ้เจ้าพวกบ้านี่ เอาล่ะ พวกเจ้าฟังให้ดี ข้าจะสอนรูปแบบการใช้งานค่ายกลคลื่นเสียงสะเทือนวิญญาณให้กับพวกเจ้า ข้าให้เวลาพวกเจ้าจำเพียงแค่ 10 ลมหายใจเท่านั้น ถ้าเกิดว่าใครไม่สามารถจำได้ ก็มีทางเดียว คือต้องตาย เฮ้ยโถ่เอ้ยโจมตีก็มาตั้งนานแล้ว เหตุใดกัน ทำไมรูปแบบป้องกันของเรือรบฟีนิกซ์ลำนี้ที่เปิดใช้งานไม่ได้มานานนับ10 ปี ทำไมถึงได้ถูกเปิดขึ้นได้กัน มันเป็นผู้ใดที่เป็นคนทำ เออนี่ หัวหน้าซู ท่านอย่าได้กังวลไปเลยขอรับ ไม่มีทางที่พวกมันนั้นจะมีหินศิลาหยวนมากมายเพียงพอที่จะต้านการโจมตีของพวกเราได้นานกว่านี้หรอก แฮนั่นสินะ เอ๋ <laughs> ในที่สุดมันก็เปิดออกแล้ว เอาละเข้าไปยังเรือรบฟีนิกซ์แล้วจับพวกแมวขโมยพวกนั้นมาให้หมด และที่สำคัญไอ้ที่มันอยู่ห้องเครื่องควบคุมเรือนั้นจับมาให้ข้าแบบเป็นๆ เออ หาคือใครหน้าไหนมันกล้าโจมตีเรือรบฟีนิกซ์อีกเนี่ย เฮ้ย เจ้าเองอย่างนั้นเหรอ เออท่านหัวหน้าซู พอดีว่ามันกระทันหันเกินไป ข้าจึงไม่สามารถหยุดการโจมตีของข้าได้ฮะ <laughs> ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรือรบได้รับความเสียหายแล้วก็ข้าจะคิดบัญชีกับเจ้าเอง ไม่นะท่านหัวหน้าสาขา แบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลยท่านเป็นคนสั่งให้โจมตีเองนี่ เอาละอย่ามัวชักช้า รีบบุก เออหาแย่แล้ว นี่มันคืออะไรกันอีกเนี่ย เออหาไม่ผิดแน่ นี่คือรูปแบบโจมตีของเรือรบฟีนิกซ์คลื่นเสียงทะลวงวิญญาณอย่างนั้นเหรอ จะเป็นไปได้ เอออย่างไรกัน เออถนนหน้าสาขา นี่มัน โปรดช่วยพวกข้าด้วย <laughs> นี่เจ้าโง่ แม้แต่ข้าเองก็ยังเอาตัวไม่รอด <laughs> ยอดฝีมือจากสำนักทั้งสามที่ถูกส่งมาอย่างท่าเรือสีครามแห่งนี้ ช่างแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก พวกเขานั้นสามารถยึดครองเรือรบฟีนิกซ์ได้อย่างง่ายดายเช่นนี้เลยอย่างนั้นเหรอ ไอ้เจ้าพวกสำนักดาราพวกนั้นช่างขยะเสียจริง แต่จะว่าไปใครคือจอมยุทธขั้นที่ 7 ระดับ 2 ดาวที่ต่อสู้โดยลำพังกับเหล่าจอมยุทธขั้นที่ 7 อีกหลายคน ถ้าหากว่าเขามาจากดินแดนทางใต้แล้วก็ ไม่ช้าก็เร็ว เขาจะต้องสร้างชื่อให้กับตนเองได้อย่างแน่นอน แต่ว่านะ เมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ เหล่ายอดฝีมือจากสามสำนักนั้นได้ติดต่อมายังสำนักของพวกเรา เพื่อต้องการให้พวกเรานั้นเข้าต่อสู้กับสำนักดารา แต่ต่อให้ตัวข้าจะเข้าร่วมกับการต่อสู้ในครั้งนี้ ดูจากสถานการณ์ตอนนี้สิ แม้แต่จอมยุทธขั้นที่ 7 ระดับ 2 ดาว ดูท่าจะรับมือยากกับผู้คุ้มกันของสำนักดาราที่อยู่บนเรือฟีนิกซ์ลำนั้นนะ เฮ้ย จะว่ายังไงดีล่ะ ข้าว่าทางที่ดีที่สุดพวกเรานั้นควรร่วมการต่อสู้กับพวกเขาไม่ใช่เหรอ เพราะการมาของสำนักดารานั้นทำให้ศาลานกกระเรียนของเราเดือดร้อนมากที่สุดนี่ เฮ้ย แต่ถึงจะพูดเช่นนั้น เจ้าอย่าลืมไปนะ ผู้ที่เป็นหัวหน้าสำนักของสำนักดารานั้น มีระดับการบ่มเพาะอยู่ในอาณาจักรสวรรค์ขั้นที่ 9 นะเว้ย หอ นั่นมันไม่ผิดแน่ รูปแบบการโจมตีของเรือรบฟีนิกซ์ คลื่นเสียงสะเทือนวิญญาณ นี่หน่วยข่าวกรองของพวกเจ้าทำงานประสาอะไรกัน ไหนพวกเจ้าบอกว่ารูปแบบค่ายกลนี้ไม่สามารถเปิดใช้งานได้ยังไงล่ะ แล้วสิ่งที่ข้าเห็นนี้มันคืออะไรกัน คือว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องจริงแท้แน่นอนขอรับ ข้าสืบมาจนได้รู้ความว่ารูปแบบค่ายกลการโจมตีของคลื่นเสียงทะลวงวิญญาณนั้นได้รับความเสียหายอย่างแน่นอนไม่มีผิดพลาด <laughs> ว่าไงนะ นี่เจ้าจะบอกว่ารูปแบบที่ยอดเยี่ยมเช่นนั้นถูกซ่อมแซมให้สมบูรณ์ภายในระยะเวลาไม่กี่วันอย่างนั้นน่ะเหรอ <laughs> ขยะ พวกเจ้านี่มันช่างเป็นขยะที่ไร้ค่าเสียจริง แม้แต่ข้อมูลที่สำคัญเช่นนี้กลับรวบรวมมาผิด ข้าจะหักหินศิลาหยวนของพวกเจ้าทั้งหมดเป็นมูลค่าครึ่งปี รวมไปถึงตัวเจ้าด้วย ซือเฉินซิง ในเมื่อจะเป็นหัวหน้าของพวกเขา ก็ควรได้รับโทษด้วยเช่นกัน ข้ายอมรับการลงโทษขอรับ คลื่นเสียงสะเทือนวิญญาณนั้นถูกสร้างขึ้นโดยผู้ที่อยู่ในระดับการบ่มเพาะอาณาจักรสวรรค์ที่ 9 ที่มีชื่อเสียงเมื่อครั้งอดีต มันเป็นคลื่นเสียงที่แปลกประหลาดที่สามารถสั่นสะเทือนวิญญาณและสร้างความปั่นป่วนให้กับจิตใจ ในฐานะของผู้ฝึกยุทธนั้น การปกป้องจุดตันเถียนและปกป้องจิตใจไม่ให้แปรปรวน คลื่นเสียงสะเทือนวิญญาณนี้จะทำให้จิตใจของผู้ฝึกยุทธนั้นสั่นสะเทือนและคลุ้มคลั่งจนนำมาสู่การธาตุไฟเข้าแทรก และอาจทำให้เสียชีวิตได้ บ้า บ้าเอ้ย หยุด หยุดสักทีเถอะ โถ่เอ้ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย ตั้งแต่ที่ข้ามาถึงท่าเรือสีครามแห่งนี้ ทุกๆ วันข้าเฝ้ารอแต่จะซ่อมแซมรูปแบบคลื่นเสียงสะเทือนวิญญาณนี้ให้กลับมาใช้งานได้ปกติ แต่วันแล้ววันเล่าก็ยังไม่หาผู้ที่สามารถซ่อมแซมรูปแบบนี้ได้ ไอ้เจ้าพวกนักเรียนแร่แปรธาตุขยะเฮ้ย มันเสียงบ้าอะไรกัน หยุดสักทีเถอะ ถูกเปิดใช้งานครั้งแรกในรอบหลายปี แต่กลับเป็นข้าที่เป็นคนได้ยินมันเนี่ยนะ